เสื้อโครเชต์ตัวนี้นะคะ รหัส MF194 ค่ะ เป็นเสื้อโครเชต์ถักจากคอขยายลายนะคะ คลิปวิดีโอพาถักพี่เมย์ลงไว้ที่ YouTube นะคะ รหัสของคลิปวิดีโอก็คือ MF194 อัลบั้มเพลย์ลิสต์ก็คือ MF194 @Mathineehandmade นะคะ รอบอกของเสื้อตัวนี้นะคะ 110 เซน รักแร้ รอบรักแร้ 48 เซน ความยาว 55 เซนค่ะ ถักจากไหมซัมเมอร์เส้นขนาดเบอร์ 16 นะคะ หัวเข็มที่ใช้คือ 1.0 มิลค่ะ ปริมาณไหมที่ใช้ไป 220 กรัมค่ะ สนใจที่จะถักก็ตามไปเลยนะคะที่ YouTube ค่ะ MF194 นะคะ เสื้อตัวนี้ลายเป็นลายพื้นฐานนะคะ โชว์แรงมือของเราเอง ลายที่ใช้ถักจะเป็นการถักพันหัวเข็ม2ครั้งค่ะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์นะคะ อ่านคำอธิบายใต้คลิปที่พี่เมย์ลงไว้แล้วตามไปดูข้อมูลได้เลยนะคะ ภาพต้นแบบอยู่ที่เว็บไซต์ของพี่เมย์ค่ะ